สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 9 เดือน 9 กันยายน
เดือน 10 กันละ
ก็เดือน 9 เดือน 9 ก็กันยาเดือน 10 ก็ตุลา วันที่ 9 เดือน 9 กันยายนครับ 2565 วันนี้เป็นวันมงคลหลายอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นพิธีวันศาสตร์
9 เดือน 9
วันที่ 9 เดือน 9 แล้วครับ วันศาสตร์ของพี่น้องพวกเราชาวส่วย บริเวณตอนใต้ของภาคอีสานเนี่ยนะครับ อีสานตอนใต้ วันนี้ก็มีประเพณีวันศาสตร์นะครับห่อข้าวต้ม ข้าวต้มนี่ก็มีกล้วยมีนี่แหละครับ ข้าวเหนียว วันนี้ก็คงจะทำหลายหมู่บ้านแล้วครับ ในบริเวณจังหวัดสุรินทร์ไม่เฉพาะที่นี่แหละครับ แถวแถวหมู่บ้านช้าง ทางในตัวจังหวัดก็ยังจัดงานอยู่นะครับ เขาเรียกงานอะไรโดนตาครับ เป็นเวทีเซ่นไหว้บรรพบุรุษโดนตาเขาเรียกภาษาส่วย แต่ก็เป็นการเซ่นไหว้เจ้าที่เจ้าทางคล้ายๆกับประเพณีข้าวประดับดินนี่แหละครับ บูชาบรรพบุรุษนำอาหารของกินหลากหลาย เพื่อมาเซ่นไหว้ปู่ย่าตาทวดของเราเองนะครับ แต่ข้าวต้มนี่ก็เป็นประเพณีที่มานานแล้วครับ ถ้าอยากกินนี่ก็สั่งมาได้เลยครับ ไม่ว่ามันจะเป็นจะต้องช่วงเทศกาลวันศาสตร์นี่แหละครับ เราทำขายได้เหมือนกันครับ ตกเป็นอันละ คิดให้เลยครับ อันละ20เพราะว่าเฉพาะค่าข้าวค่าเนี่ยใบอันนี้ยอดอ่อนของมะพร้าวเลยครับ ต้มใบอันหนึ่งกินอันหนึ่งก็อิ่มแล้วครับ คุ้มค่า ไม่แพง 5 อันนี้ก็เกือบตีไปเลยครับ100ค่าส่งนี่ก็20 ถึง 50 60 บาทครับ คลิปนี้ขอ 2-3 นาทีพอครับ เราต้องดูคนแก่เขาทำไว้ให้ครับ ว่ามันก็ไม่ยากเท่าไหร่ คนส่วนมากไม่ค่อยทำเองหรอกครับ มันยาก ขี้เกียจหาซื้อกินเลยมันง่ายเขาว่า นี่ครับใบตองเยอะแยะเลยครับ ใบมะพร้าวอ่อน เชือก วันนี้ก็คงจะห่อเยอะแล้วครับ แบ่งๆพี่น้องแล้วก็คนมาสั่ง น่าจะหลายเจ้า มาดูครับวิธีตอนใส่ข้าวกับใบตองครับใบยอดอ่อนของมะพร้าวนะครับ พับก่อน พับ ตักข้าว ข้าวเหนียวข้าวสารนะครับใส่แล้วก็มีกล้วยสุกแล้วครับกล้วยน้ำว้าเนี่ยแหละครับ เลือกใส่ชิ้นสองชิ้นอะไรก็แล้วแต่เพื่อความอร่อย เพิ่มข้าวไป ไม่ต้องเยอะพอครับเดี๋ยวเรามัดแล้วมันไม่รอบครับ ขอแค่ใบมะพร้าวมัน หุ้มอยู่ได้ก็ใช้ได้แล้วครับ ไม่ต้องใส่ข้าวเยอะ มัดด้วยเชือกฟางที่เราแกะเป็นเส้นๆไว้แล้วครับ นี่แหละครับ เราแค่ไปต้มแค่นั้นแหละครับก็ได้กินแล้วครับไม่มีอะไรมากมายยุ่งยาก ทางนี้ก็เป็นทางหมู่บ้านช้างตำบลกำโพอำเภอตะตูนจังหวัดสุรินทร์แหละครับ มีการห่อข้าวต้มนี่แหละครับ มันเป็นประเพณีของชาวสวยของ ภาคของเราเนี่ยแหละครับทุกเดือน10มันจะมีประเพณีวันสารท ในวันสารทเล็กนะครับยังมีวันสารทใหญ่อยู่ในช่วงเดือนดับช่วง15ค่ำเดือน10นี่แหละครับแต่ลาววันที่25 26นี่แหละครับ อันนี้วันสารทเล็กอยู่ครับ ยัง ไม่หนักเท่าไหร่ครับ ถ้ามาถึงวันสารทใหญ่อีกก็นี่ก็หนักครับ ไม่ว่าจะเป็น นู่นแหละครับทำไปวงไปวัดหมดแล้วครับพวก ไอ้ข้าวต้มนี่นะครับเดี๋ยวก็ไปวัดวันพระพรุ่งนี้อีก แค่นี้ก่อนนะครับ5 นาทีแล้วครับขอบคุณนะครับทุกท่านสวัสดีครับ ที่เข้ามาเยี่ยมชมและรับชม ความสนุกสนานและก็เป็นสาระอาหารการกิน เป็นข้าวต้มครับเรียกข้าวต้มมัด แค่นี้ก่อน